สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นที่อุบลราชธานีนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้ไลฟ์สดมาหลายวันนะครับ เตรียมงานทำบุญเลี้ยงพระ ที่อุบลราชธานีครับ วันนี้ก็มีสินค้า มาอัปเดตให้ได้ชมกันสินค้ามือสองครับวันนี้หลุดมานะครับประมาณกี่รายการในวันนี้ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สดๆจากร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แชร์ให้นะครับ วันนี้มือสองครับมือสองอัดกันวันนี้นะครับ 0856313001 สดๆจากอุบลราชธานีอีกสักครู่จะพาชม สตูดิโอใหม่นะครับ อีกสักครู่นะพาไปชมที่ลองเสียง นะครับ สตูดิโอใหม่แต่ราคาสินค้ายังอยู่ที่ราคาเดิมนะครับ 0856313001 ขอบคุณทุกการติดตามนะครับที่เข้ามานะครับอ้าว ขออนุญาตไม่รู้ได้กดสาธารณะหรือเปล่านะครับวันนี้ สวัสดีครับทักทายเข้ามาได้นะครับรับชมยิ่งหวัดใดบ้างก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับ วันนี้มาชมดอกลำโพง TK เอาคนไหนว่างเข้ามายกให้ลำโพงกันหน่อยครับแป๊บหนึ่ง ลำโพง TK นะสวัสดีครับอาจารย์สมศักดิ์นะครับนะววัฒน์นะครับ มายกลำโพง 21 นิ้วให้หน่อยตัวนี้ครับ นี่นะครับลำโพงนี้หลุดมาตัวนี้สภาพยังสวยตัวนี้ครับ เป็น 1,200 บาทของ TK ครับตัวนี้ 1,200 บาทที่ TK 21 นิ้ว ไว้ 4 นิ้วครับตัวนี้ ยกโชว์ตัวนี้ดอกเดิมๆตัวนี้เนาะ นี่ดอกสภาพเดิมๆตัวนี้ 21 นิ้ว สวัสดีคุณออฟอินคอนเสิร์ตนะครับสวัสดีคุณสัญญาจิต ตจันนะครับตัวนี้ ความหนาของตัวนี้ครับ TK ไว้กี่นิ้วตัวนี้21 นิ้ว 21 นิ้วไว้ 4 นิ้วตัวนี้ครับวางลงครับ ดอกละนะครับ ตัวนี้มีอยู่4ดอกดอกเดิมๆมีอยู่4ดอกครับตัวนี้21 นิ้วดอกละ 2,500 บาทนะครับ สารคามชัดเจนดีครับสวัสดีอาจารย์คอนะครับชลบุรีชัดเจนดีนะครับเอาแจ้งผลการรับชมมาด้วยครับวันนี้มีหลุดมาเนี่ย 2,500 บาทลำโพง TK 21 นิ้วไว้ 4 นิ้วตัวนี้ครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทศรีสะเกษชัดเจนดีนะครับ แล้วก็มีอะไรมี Challenger ใช่ไหม มี Challenger อีกครับ Challenger 650 นะครับ เดี๋ยวสักครู่นั้นก็มีดอก PCM นะแล้วก็มีระบบไฟเนาะเดี๋ยวสักครู่เราจะไปอย่างช้าๆครับ สาธารณะอยู่ครับผมโอ้ขอบคุณครับผม นะครับ บางครั้งก็ลืมกดนะครับบางครั้ง <laughs> กดเฉพาะเพื่อน โคราชชัดเจนดีนะครับเอ้าราคาอยู่ที่ 2,500 บาทลำโพง TK 21 นิ้วไว้4นิ้วนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ มีสายเมนโอสายเมนนี่มีเยอะครับสายเมนมีเยอะเลยครับสายเมนนี่นะ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับชัยภูมิคุณประทวนงามดีนะครับทักทายเข้ามาได้ครับรับชมจังหวัดไหนบ้างก็สามารถแจ้งผลการรับชมมาได้ว่าชัดเจนทุกพื้นที่ไหมเดี๋ยวเราไปที่ Challenger ต่อนะ เอามายกลำโพงช่วยหน่อยครับลำโพง นี่นะครับ เอาอาจารย์หานยกลำโพงช่วยอาจารย์หาน แชร์แล้วครับขอบคุณครับผม 2,500 บาทดอกลำโพง 21 นิ้วสภาพเดิมๆตัวนี้ 2,500 บาท นะตัวนี้เป็นลำโพงของ RTK ครับแบรนด์ TK 1,200 บาท ไว้4นิ้ว ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทท่านใดจะรับค่อยทักเข้ามานะครับ มาที่ลำโพงต่อไปครับ ลำโพงต่อไป เป็นลำโพงของ Challenger 650 นะครับ ต่อไปเป็น Challenger 650นะลองยกก่อนครับ ยกเองครับตัวนี้ Challenger 650 ดอกเดิมๆดอกละ 2,000 บาทนะครับมีอยู่2ดอกครับตัวนี้ดอกเดิมๆนี่นะครับ Challenger 650 เดิมๆเอา นี่นะครับสภาพอายกหน่อยอาจารย์หัน นี่ครับ ดอกละ 2,000 บาทครับมีอยู่2ดอกครับ Challenger 650 ดอกเดิมๆตัวนี้ดอกละ 2,000 บาทนะครับ ไต้หวันชัดเจนดีนะครับนี่ถ้าไลฟ์สดช่วงนี้พี่น้องทางต่างประเทศก็จะได้ชมกันนะตัวนี้ครับ เอา18นิ้ว650มันมีดอกเดิม2ครับมีดอกเดิม2อ่ะเอาลงไปวางกันก่อน ตัวนี้เป็นดอกซ่อมมี2ดอกครับดอกเดิมมีแค่2ดอกครับตัวนี้อ่ะตัวนี้ไว้นะ ตัวนี้คว่ำใส่กันนี่ คว่ำใส่กันตัวนี้ครับ นี่นะครับมี ดอกละ 2,000 บาทดอกเดิมมีแค่2ดอกครับนี่ รุ่นมีน็อตนี่ดอกละ 2,000 บาทครับ แล้วก็ดอกซ่อมดูดอกซ่อมหน่อย ดอกซ่อมนะครับ นี่ Challenger
จะข้ามไปไหมครับ
ฝั่งนู้นเข้าไปฝั่งนู้นครับเข้าฝั่งนู้น ดอกละ 2,000 บาทมีแค่2ดอกนะครับ มีท่านที่รับก่อนนี่คุณ อะไร18 นิ้ว4ดอกมีแค่2ดอกตัวนี้ เป็นดอกซ่อมแล้วเนาะ
ครับ
ดอกซ่อมดอกละ 1,500 บาทนะครับ Challenger ซ่อมแล้วดอกละ 1,500 บาท มีแค่2ดอกนะครับที่เป็นดอกเดิมที่เหลือเป็นดอกซ่อมนะครับ คุณอะไรนี่รับไป4ดอกไง ซ่อมกับไม่ซ่อมโอเครับ4ดอก ดอกซ่อมแล้วก็ดอกละ 1,500 บาท2ดอกก็ 3,000 ตัวนี้ดอกที่เดิมๆก็ 2,000 บาทครับโอเคครับรับ4ดอกครับ แล้วก็ดอก TK ดอกละ 2,500 บาทนะครับ21 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้อะไรครับนี่ PCM ดู PCM หน่อย อาจารย์หานยก PCM หน่อย ตัวนี้ดอกเดิมไหมตัวนี้ น่าจะผ่านการซ่อมแล้วเนาะ
ครับ
ดอก CPM เป็นโครงปั๊มใช่ไหม
ผมปั๊มครับ
ดอกละ400 บาทครับ PCM ดอกโครงปั๊มดอกละ400 บาทตัวนี้ ดอกพร้อมใช้งานข้างล่างครับข้างล่างก็โครงปั๊มเนาะ ดอกละ400 บาทครับ PCM หลุดมากี่ดอกตัวนี้ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องปั่นไฟข้างหลัง นี่นะครับ ตัวนี้ดอกละ400 บาทนะครับ PCM ไว้กี่นิ้วไว้3นิ้วไหม ไว้กี่นิ้วไว้2นิ้ว PCM ดอกละ400 บาทตัวนี้2ดอกก็800 บาทนะ PCM นะครับเอ้าถ้าจะรับก็ค่อยทักเข้ามานะเรามีรายการไหนที่หลุดอีกครับ นี่นะแล้วก็ดอก TK เนาะ TK ก็21 นิ้วดอกละ 2,500 บาทครับ21 นิ้ว ไปดูข้างหลังกันต่อข้างหลัง ข้างหลังค่อนข้างที่จะมืดหน่อยครับข้างหลังเนี่ย ไฟบีมก็มีไฟบีม บีมนี่มีเยอะนะครับบีมแล้วก็ดอกอะไรครับตอนนั้นก็หลุดจองกันไป
รอลูกค้าติดต่อ
เราลูกค้าติดต่อใช่ไหม แล้วก็อะไรไม่รู้ครับรวมฮิตแล้วนี่ มิกนี่ยังไม่ได้เช็คตรงข้างหลังเนาะ ตัวนี้เรายังไม่ได้เช็คมีมิกเซอร์อะไรตัวละกี่บาทครับนี่ พอยังไม่ได้เช็คแล้วก็ rack ไฟของอะไรครับ rack ไฟ ข้างหลังของเยอะอยู่แต่เรายังไม่ได้เช็คแค่นั้นนะครับนี่ rack ไฟของใคร rack ไฟเอามาดูเลย rack ไฟ เดี๋ยวอาจารย์หานยกออกมาหน่อย มี rack ไฟพาด้วย
ที่ไลฟ์วันนั้นเลยครับ
มีคนเอาหรือยังนี่
เขายังไม่ติดต่อมาครับ มันเหลืออยู่ประมาณ4 อัน
สี่อันได้ไหม
แล้ว2 อันก็ใช้ไม่ได้ครับมันไม่มีล็อกอะไร
แล้วก็ไฟอุปกรณ์ต่างๆตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ไม่รู้ rack อะไรแล้วไฟบีมเนาะ ที่ไม่ได้คัดออกมาก็มีเอาเรามีกองชุดเอาไปดูกองชุดหน่อย live streaming วันไหนเดี๋ยวผมแจ้งอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็จะมีนะครับมีเครื่องปั่นไฟ เครื่องนี้ติดอยู่เนาะ
ติดครับ
นี่ครับเครื่องปั่นไฟตัวนี้โอ้มีกี่เครื่องนี่มี1 2 3เครื่อง เอาตัวนี้ 3,800 บาท เครื่องปั่นไฟกี่ K ครับนี่ เอาหมุนหน่อยอาจารย์ฮานหมุนหน่อย ตัวนี้ใช้งานได้ปกติตัวนี้ 3,800 ครับตัวนี้ เครื่องปั่นไฟ กี่กิโลตัวนี้ครับนี่ 2.8 2 กิโลตัวนี้ก็ประมาณ 3,000 เอา 3,500 ดีกว่าตัวนี้เครื่อง 3,500 สวัสดีจากทีมงานทีทวนมิวสิกครับ FC วนมิวสิกซาวตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทครับเครื่องปั่นไฟ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติครับเครื่องเบนซินใช้งานได้ปกติตัวนี้ครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติครับ เน็ตเวิร์ด1คุณลุง Challenger ไม่มีครับผมยังไม่มีนะครับ แล้วก็มีเครื่องปั่นไฟเครื่องนี้ครับยังไม่ได้ test เลยครับนี่ แล้วก็มี อะไรในเครื่องหนึ่งตัวนี้ ยังไม่ลองเนาะ
ยังครับ
ยังไม่ลองแล้วก็ rack อีกเยอะแยะของยังไม่ได้คัดออกมาก็มี อุปกรณ์มีแต่เด็ดเอากองชุดมาดูกองชุดครับมาดูกองชุด อาจารย์หานดูกองหน่อยอาจารย์หาน พาดูกองชุดครับ หลังยังไม่เปิดไฟ เอากองชุดมีอะไรบ้างครับมี เอาอย่างนี้ มีกระเดื่อง มีกระเดื่องมีอะไรอีกทอมเอากี่ใบครับกี่ใบเอาทอมมาตั้งโชว์หน่อย เอากองชุดสำหรับลูกหลานเอาไปวางครับวางนี้ก่อน มีกี่ชิ้นมีกระเดื่องมีทอม1ทอม2ครับ แล้วก็ทอม3ก็ snare ไหนขาแฉอะไรอยู่ไหน
ของ
กองชุด
จักอยู่ไสครับบาด
อยู่ในกระสอบอยู่ในกระสอบมัน นี่มี floor tom นะนี่ในกระสอบมาหน่อยในกระสอบ เอามาดูกองชุดชุดนี้ครับชุดนี้นะครับกองชุดนะครับ อาจจะมืดหน่อยครับข้างหลัง เอามาดูมีอะไรบ้างดูเอามายกครับยกขึ้นมาบ้างหน่อย ตรวจสอบโดยมีอะไรบ้างเอาชุดนี้ นี่มีขาแฉเอาวางชิ้นหนึ่งครับขาแฉอ้าวขาแฉชิ้นหนึ่งครับ ปากคาดชัดเจนดีครับเอา มีอะไรต่อ เอาขามาก่อนขามาก่อน อ้าวขาแฉครับเอาไปขาที่สองครับอ้าวตามสภาพเลยครับดูว่ามีอะไรบ้างกองชุดนี้นะครับ เครื่องปั่นไฟ2กิโล 2.5 ครับนี่ขาอะไรนี่ขาเห็ด ใช่ไหม โอ้ขาแฉเอา3แล้วเอาไปแฉไปแฉออกมา นี่ขาเห็ด3แล้ว ตามสภาพเลยตัวนี้ แล้วก็แฉ AA 1ใบเอาวางลงวางลงครับวางลง แล้วก็แฉ18 นิ้ว1ใบอ้าวหมดแล้วยังหมดแล้วยัง
ยังครับ
เอายังมีอีกยังมีอีกในกระสอบมีอีกเอา อีก1ใบครับเอาวางลงวางลงครับวางลง3ใบแล้วหมดแล้วยังครับ
หมดแล้วครับ
เอากองชุดชุดนี้นะครับ 2,500 บาทครับ กองชุดชุดนี้ 2,500 บาท โอ้ครับคุ้มเลยครับราคานี้ 2,500 บาท นี่ครับนี่ใบแฉ มี1 2 3แล้วก็ตามขาแล้วก็ floor tom snare โอ้โห snare ครับนี่ snare แล้วก็ทอม2ใบ แล้วก็กระเดื่องครับ 2,500 บาทครับทั้งหมดนี้กองชุด 2,500 เอาไว้ให้ลูกให้หลานตีนะครับตัวนี้กระเดื่องยังดีครับยังดี แต่ที่หยับไม่มีนะครับตัวนี้ นี่ครับ 2,500 บาททั้งหมดนี้นะครับ 2,500 บาททั้งชุดนี้นะครับกองชุด มีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ชิ้น 11 ชิ้นนะครับชุดนี้ เท่าไหร่นะ
1,500 บาทครับ
2,500 2,500 สวัสดีคุณอ๊อฟมีคอนเสิร์ตนะครับ โอ้ 2,500 คุ้มนะกองชุดนี้ 2,500 บาท ซื้อแต่กระเดื่องก็ 2,500 แล้วตัวนี้ เอาถ้าใครสนใจค่อยทักเข้ามาครับกองชุด 2,500 บาท ใบแชร์อะไรครบครับทุกอย่างครับแชร์ AA ครับซื้อแชร์ก็พันขึ้นครับแชร์ AA ท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาเลยครับ 2,500 บาทส่วนระบบสายอยากให้มาเลือกดูนะครับอยากให้มาเลือกดูที่ร้านระบบสายต่างๆอยากให้มาเลือกดูที่ร้านนะครับ เนี่ยครับสายเมน เบอร์16เบอร์10นี่ครับสายเมนนี่เยอะครับสายเมนสายไฟสายต่างๆนี่อยู่ด้านหลังนี่มีเยอะครับอยากให้มาเลือกดูนะครับสายเมน สายอุปกรณ์ต่างๆอยากให้มาดูมาชมกันนะครับอุปกรณ์ต่างๆกองชุดนี้ 2,500 บาท คุณอำนาจสงขลาชัดเจนดีนะครับ นี่นะครับ 2,500 บาท หาอะไร หายังไง
ไม่แน่ใจครับ
เครื่องเช็คเฟสวะ แล้วก็มีอะไรอีกครับนี่ อู slip box PRK เดี๋ยวค่อยคัดออกมาเนาะไม่ค่อยมีเวลาได้คัดของออกมานี่มีเยอะครับนี่ อ้าวเอามาดูทัดมาดูทัดหน่อย อู้ทัดครับทัดตัวนี้ยาวกี่เมตรนี่4 เมตรเนาะ ท่อนละ 2,000 บาทครับตัวนี้ครับ นี่ทัดเหล็กตัวนี้ครับท่อนละ 2,000 บาท นี่ครับ30 คูณ 30มีจอยมีอะไรให้ครบหมดทุกอย่างเลยทัดเหล็กครับคุณภาพเหล็กหนามีจอยใส่จอยใส่อะไรได้หมดทุกอย่างราคาที่ตัวละ 2,000 บาทนะครับ รับรายการไหนทักเข้ามาเลยนะครับ ตัวนี้ 2,000 บาทครับตัวนี้เป็นทัดเหล็กครับตัวนี้ 2,000 บาทยาว4 เมตรครับตัวนี้ แล้วก็มี slip box ครับตัวนี้ slip box 30 คูณ 30แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังเนี่ยดูครับเหล็กข้างหลัง ยังไม่ได้คัดออกมาครับเหล็กข้างหลังนี้ อยู่บนรถอีก10 ล้ออีกกี่คัน4 คัน
4 คันครับ
4 คันจะไม่อยู่บนรถ อยู่บนรถอีก4 คันครับเฉพาะเหล็กอย่างเดียวยังไม่ได้คัดออกมา เอาเรามาดูด้านที่โซน3มาครับโซน3นะครับ โซน3ก็จะมีทีมงานเตรียมอุปกรณ์ เครื่องเสียงต่างๆเตรียมส่งมอบครับโซน3นี่นะฮะโซน3ก็เตรียมอุปกรณ์เตรียมส่งมอบ ชุด2 คูณ 2แล้วก็4 คูณ 4นะครับตัวนี้ก็ไปที่จังหวัดแพร่นะครับนี่ครับ จังหวัดแพร่ ชุดนี้2 คูณ 2ก็ไปที่จังหวัดอะไรครับนี่ นครนายกครับนครนายก แล้วก็2 คูณ 2อีกหนึ่งชุดนี่ก็ไปที่จังหวัดอะไรครับนี่ นี่แหละยังมี serial ติด มีราชบุรี แล้วก็ ไปที่จังหวัดไหนอีกนะ เอาพาไปชมสตูดิโอใหม่ครับ รับทัดครับ2ท่อน คุณณัฐพล เดี๋ยวแคปไม่ก่อน โอเคครับผมคุณณัฐพล กาตะคู่ รับทัด2ท่อนครับโอเคครับผมได้ครับทัด2ท่อน โอ้ทัดเหล็กตัวนี้คุ้มแล้วตัวนี้ ด้านข้างก็ทีมงานก็กำลังทำความสะอาดครับ ชุดลำโพง2x2 4x4 แล้วก็ 8x8 นะครับ V3 อยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ ตู้ซับเบสเทอร์โบ 18 นิ้วก็ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมครับ 2,700 นะ 2,700 บาทนะครับ แม่ตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็ก สีระเบิดนะครับ ไม่รู้ว่าด้านในจะมี คลื่นหรือเปล่าข้างในนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,950 บาทครับสำหรับตู้ V2 ครับตัวนี้ V2 ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะตัวนี้ เจวิน ก็ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมไม่รู้ว่าข้างในจะมีคลื่นหรือเปล่าครับเจวิน 15 นิ้ว 1,950 บาทนะครับ ส่วนออเดอร์ 6 นี่ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานตัวนี้ส่วนออเดอร์ 6 ก็ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมครับออเดอร์ 6 นี่ครับ แม่อัด 20 มิลทั้งหมดครับตัวนี้ ออเดอร์ 6 ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิม 1,850 บาท ขนาดลึก 70 ครับตัวนี้ ขนาดเท่ากับ 18 นิ้วตัวนี้ครับแต่ราคา คุ้มๆนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในสตูดิโอครับว่าจะมีสัญญาณคลื่นหรือเปล่าเพราะเรากำลังปรับปรุงอินเทอร์เน็ตอยู่ตอนนี้นะครับ rack 3ฝาผิว Kevlar ราคาอยู่ที่ 3,990 บาท 12U ลึก 24ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ แล้วก็ G-Win 18 นิ้ว ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ ราคาอยู่ที่ นะฮะ 2,590 บาทครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในสตูดิโอครับไปรู้ว่า จะเป็นยังไงครับ ไม่รู้จะมีคลื่นหรือเปล่าต้องเปิดประตูครับเพราะสัญญาณเน็ตยังไม่เสร็จตัวนี้ครับ โอ้แอร์เย็นมากแอร์เย็นมาก นี่เขาอยู่มาที่สตูดิโอใหม่นะครับ คลื่นชัดเจนครับตอนนี้ครับ ข้างในนี้น่าจะอับสัญญาณครับตอนนี้ บรรยากาศของการลองระบบเสียงจะลองที่สตูดิโอครับ สตูดิโอก็ยังสมบูรณ์ไม่เสร็จเต็มที่ 100% นะครับ น่าจะสะดุดครับเข้ามาข้างในนี้น่าจะสะดุดครับตอนนี้ เข้ามาข้างในภาพไม่ขยับแล้วตอนนี้ สะดุดนะ น่าจะสะดุดครับตอนนี้เพื่อน เอาใหม่ครับเอาใหม่ โอ้น่าจะสะดุดครับเพราะในข้างในนี้รู้สึกว่าเป็นที่อับสัญญาณครับเพราะว่า ข้างในสัญญาณจะไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ กับโปรโมชั่นพิเศษกับโปรดีที่เด็ดความเหมือนที่แตกต่างที่อุบลราชธานี ห้องห้ามครับตอนนี้สัญญาณเน็ตในห้องยังไม่สมบูรณ์เต็มที่เดี๋ยววันไหนสัญญาณเน็ต เราเปลี่ยนสัญญาณเน็ตใหม่แล้วเราจะพาไปดูไปชมนะครับ ต้องรอให้สัญญาณเน็ตห้องดีๆก่อนครับตอนนี้ก็เตรียม กำลังขึ้นตู้แขวนแล้วก็ทำลานกิจกรรมคือ ลองระบบเสียงข้างในครับสะดุดครับผม แผ่นสะดุดครับผม <laughs> โอ้ขอบคุณครับ ตู้ V3 2,700 บาทนะครับยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิม V3 สีเขียวมิ้นท์สีเหลืองแล้วก็สีชมพูยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมครับ 2,790 บาทนะครับชุดแขวนโรงงานตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานส่วนลอกนะครับที่กำลังทำความสะอาดอยู่ตอนนี้นะครับ เช็คระบบเช็คทุกอย่างครับทำความสะอาดก่อนส่งมอบลอกทุกตัวก่อนส่งมอบเราจะทำการเช็คก่อนว่ารูดไม่รูดครับนี่เช็คทุกตัวถึงเป็นสินค้าใหม่ต้องผ่านการ QC จากทางร้านนะครับตัวนี้ลอก2ตัน 1,390 บาทยาว6เมตรนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,390 บาทขาตั้งตู้งานสแตนเลสนะครับราคาอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ เมตร20คูณ สูง80ลึก60นะครับกว้างเมตร20นะครับ จากพาชมข้างในอยู่ครับผม ในสตูดิโอครับแต่ว่าในสตูดิโอสัญญาณไม่ค่อยมีนะครับ เพราะข้างในจะเป็นห้องที่ว่าพื้นหนาจริงครับข้างในปิดประตูนี่สัญญาณไม่มีแต่ต้องรอต่ออินเทอร์เน็ตเชื่อมข้างในก่อนนะครับ แต่ผมจะพาเดินชมข้างใน ข้างในเขากำลังลองระบบเสียงข้างในครับเป็นชุด4x4แล้ว 8x8 ครับ นี่เราแอบดูข้างนอกก่อนครับนี่ แอบดูข้างนอกเข้าไปข้างในนี่สัญญาณมันตัดแล้วตัดระบบครับ ข้างในเข้าไปไม่ได้ครับเข้าไปข้างในนี่สัญญาณจะตัดเลยครับ V3 ตู้พร้อมดอก 5,300 บาทนะครับเริ่มต้นที่ 5,300 บาท นี่ครับชุดแขวนอุปกรณ์ต่างๆนะครับสวัสดีท่านด้วยนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ดูครับนี่ครับประกอบวันนี้พรุ่งนี้กี่ใบครับพรุ่งนี้นี่ดูจากเพจเนี่ย
ประมาณ8ชุดครับ
8ชุดเนาะ
ครับ
โอ้นี่ครับเยอะแล้วพรุ่งนี้ครับ8ชุด4x4 8ชุดกี่ใบ คำนวณได้หน่อย4คูณ4 4คูณ8เป็นเท่าไหร่
8 1 8 2 8 3 24 8 4 32
พรุ่งนี้32ใบเสร็จนะพรุ่งนี้ <laughs> ทยอยส่งมอบลูกค้านะครับมารอบนี้เราก็จะมีแอร์อ้าวป๋าตองอะไรป๋าตองนี่ อ้าวป๋า
โอ้ยหลอดแดกไปไหนบอกม่วงเป็นตอนน่ะ
อ้าวป๋า
ไม่รู้เรื่องยัง
นี่
มะม่วงครับมะม่วงส้ม
ได้อะไรมาฝากป๋า ทำไมมะม่วงมันไม่กลิ่นมันกับกลิ่นสุราล่ะป๋า
20ครับ
อ้าวป๋า
ลูกละ5
เอ้า
บาท
ทำไมเขียนว่าวัดนี่ป๋า
โอ้มีอยู่ขาย
<laughs> อ่ะป๋าทักทายเลยปั๊บทักทายรอบเย็นหน่อยป๋าตอง
ครับสวัสดีครับโกตั้งใจสูงครับสวด
นี่
สวดครับสวดอยู่แล้ว
ทำไมพูดเบาจังเลยป๋า ลองอ้าปากดิ
เสียง
โอ้โหกลิ่น
เสียงไม่มีไม่ได้ไปเอายาด้วย
ทำไม ไม่เผชิญหน้าป๋าไม่พูดตรงๆป๋าแล้วมันแอบข้างพูดด้วยป๋า เนี่ยนั่นไงล่ะนั่นไงล่ะแต่มะม่วงทำไมมากินแรงครับป๋า
ไปปิ๊ก10 บาทครับ
10 บาทหมดกี่บาทเมื่อกี้นี่
10 บาทครับไปสองรอบครับ
10 บาท เขาให้กี่เอาสองรอบก็20
รอบเดียวครับรอบเดียว
รอบเดียวนะป๋าเนาะทักทายพี่น้องที่อยู่รับชมทางบ้านในป๋าต๋อง
ครับผม ครับสวัสดีครับผมโกต๋องครับกำลัง ไลฟ์สดครับสวดอยู่ครับสวดอยู่
<laughs> ทำไมไม่พูดแรงป๋ากินแล้วออกใช่ไหมป๋า
กินมันจะออกครับ
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับไลฟ์สดวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนไม่ได้ไลฟ์สดมาประมาณ 4-5 วันแล้วครับ นะครับ ก็เตรียม ทำพิธี ทำบุญเลี้ยงพระขึ้น สตูดิโอใหม่ครับตัวนี้ก็ต้องขออภัยลูกค้าด้วยครับที่ไม่ได้ไลฟ์สดให้ชมเดี๋ยวสำหรับสินค้ามือสองเราจะอัปเดตให้ชมอีกหนึ่งรอบกับโปรดีที่เด็ดความงานที่แตกต่างที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะฮะ 0856313001 เจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ